เรา ตัวนั้นเสียวไว้ใส่เอง แต่มาเฮ็ดใหม่บัดนี่ แต่มาเฮ็ดใหม่บัด
ตัวนี้พวงมาลัยรถยนต์
ผมอะไรรถยนต์เฮานี่ล่ะ
เออมาเฮ็ดเนาะครับ
อ่าผมอะไรรถยนต์นี่ล่ะ อันนี้ก็กระปุกพวงมาลัย
ปุ๊บพวงมาลัย
ปุกพวงมาลัย
ดุมดุมนี่ก็ เฮ็ดมาขึ้นเองบ่ครับ
แม่น
เพราะว่าดุมมันมันเป็นดุมมันแคบๆเนาะ
อ่าไม่ดุมแค่
ใส่ดุมของรถ รถเอ้ยปิกอัพรถเก๋งก็สิกว้างนะ ดุมเราต้องมาปรับให้เข้ากับรถแต๊กๆโอ้สวยๆเลยครับ ผมก็เบิ่งในอั่น
แม่นวะเบิ่งอยู่บ่
ใน YouTube ในหยังอยู่มาแล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ดไปนะครับ ราคาก็
อืม
ก็หกหมื่นสี่หมื่นแปดหมื่น
แม่น
ถ้ามันเฮ็ดอันให้ให้ไอ้ไฮดรอลิกยกก็สิแพงแหน่เพราะว่ามัน
แล้วแต่ ให้เราดิ
มันแพงอะแต่มันเอาลากซื่อๆนี่ก็อยู่เรตส่ำนี้ล่ะพอแล้วครับ
นี่ดุมมัน มันมาไง
อ๋อเป็นเป็นเซตเนาะครับ
อืม ตัวนี้เสียวเสียวตัวนี้ให้เลยนี่
ครับ
อันนี้มันบ่ดีปานใดบ่ถูกใจปานใดนี่
อืม
นี่ของลุงนี่
ครับ
หามันหาบ่ได้ตอนนั้น
มันหาบ่ได้ก็เลยเฮ็ดไปก่อนแต่ว่าสิมาเปลี่ยนอยู่ครับ
อ่าแม่น บ่บ่ตัวตัวนี้ก็สิเอาตัวนี้ล่ะใส่แต่ว่าของตานี่สิไปเอา
เออ โอ้ตัวตัวนี้เป็นของผู้อื่นแต่ของตาสิเป็นของอัน
แม่นของผู้อื่นแม่นอืมสิเอาอันนี้มาใส่นี่
ที่ของเฮา
อ
เอาดุมตัวนี้มาใส่
ยังทันได้นั่นอยู่ที่รถเฮา
ืม
บ่ถูกใจปานใด
แต่ว่า
อืม
แต่ว่าน้ำมันน้ำมันเกียร์นี่เจ้าจะเอาม้วนนั่นใส่ได้นี่กัน
ใส่บ่ใส่บ่ได้
มันเกียร์นี่
อืม
น้ำข่อยก็ยังเหลืออยู่
สวยพี่น้องเอ้ย
ยังอยู่บ่
ยังเหลืออยู่มันเป็นของสยามนะบ่
สวยแรง
อ๋อ
มันของนั่นนี่ น้ำมัน
มันต้องใส่หางของมันแม่นบ่
เอ อ
เออต้องต้องใส่น้ำมันของ
หล่อใหม่
ผม
มัน
เลยครับพี่น้อง
จะมาล้างนี่สั่งว่าให้ลูกน้องมาเหลือล้างไม่เบิดได้เครื่อง
บ่
ครับ
โอ้ยเครื่องก็นิ่มนะฮัน
รถบ่บ่บ่
จากรถบ่ค่อยได้ใส่
บ่ค่อยได้ใช้นะครับ
เอา บ่ค่อยใส่มันคือน้ำมันนี่หยังคือเยอะคือเยิ้มหลายแต่บ่
เยี่ยมนี่คือ
บ่ได้เสียแต่หยังมันบ่
บอบออันนี้มันอันนั้น
โอ้ยแต่ว่าเครื่องนี่
ครับ
นี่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 ต้นนี้มัน
บ่ค่อยได้ใช้
บ่มันหัวบ่
นั่นบอลูกยางต้นนี้มันนั่นนะลูกยางอยู่นี่มันนั่น
โอ้เครื่องสุดยอดเลยเด้นี่
ครับ
ติดนิดบ่มี
แต่ว่าเบิ่งเบิ่งทรงนี่คือจั่งเก่าเพราะว่ามันมันเยิ้มครับ
คือเก่า
<laughs> เพราะว่ามันแต่ว่ามัน
แต่ว่าเครื่องนิ่มแฮงอีเอ้า
ครับ
ว่าบางทีว่าเราบ่ค่อยได้ใส่บ่ได้ใส่จังไดเบิ่งเปียงนี่น้ำมันมันแตกคือแตกแตนแล้วมากเลย
ครับเบิ่งนี่คือจั่งเก่า
มันแตกอันนี้ซื้อๆนี่
มันเยิ้มครับ
ก๊อกเนี่ยผมจะได้เปลี่ยนให้ใหม่นี่
ครับ
เออนี่
นี่
ตัวนี้มัน
นี่นี่ตัวนี้มัน
เพราะว่ามันหัวนี่นี่น้ำมันนี่เห็นว่านี่แตกออกมาเบิ
เออนี่นี่นี่
ครับ
ดเลยสายเซยนี่สิได้เฮ็ดใหม่สิบิวให้ใหม่เบิด ดูนี่ นี่เห็นว่าคุยกัน
ครับ
ว่าบัดติดเครื่องกันเอ้าเครื่องก็นิ่มแต่ดาว
เห็นมันคือจังเยิ่มให้ก็ยัง
เครื่องกิ้ง สบายกว่าอย่าง
บ้านสตาร์ทเอาเอาเอาลงจากรถแล้วเฮ้ยเอามันคือนิ่มเนี่ยเนาะเครื่องเนาะ
เออเครื่องนิ่มไม่ดี
เครื่องยังดีๆอยู่เนาะ แต่ว่าหันคือจังเยิ่มมาสั่นเนาะแนวเบิ่งข้างนอก
โค้งมันโค้งมันบ่คือหมู่
เออ
ครับ
โค้งมันบ่คือพวกนั้น
เออ
โอ้มันของ
หมอนั่นมันมีคัสซีเก่าอันนี้ที่ที่เอาออกไปเบิดได้นี่
เดี๋ยวปาดออกเบิดนั้นปาดออกเอาเอาแต่ฐานน็อตมันน่ะไว้
สิดิ อืมเอาแต่ฐานน็อต สิเอาเหล็กใหม่มาใส่ให้เบิดเลยเบิดเบิดอันเลย
เอออันค้านหนานบ่คือกัน
เออคันน่ะ บ่บ่คือหมู่ เพราะว่าตัวนี้ใส่มันสิมันมันสิเถอะสิสิวิ่งยาวมาเลยนะ
โอ้
นี่ตัวแป้นตัวนี้นะว่าไงตัวแป้นข้างหน้านี่
รถ รถไถ
มันล็อกม้วนอ่ะ
ดามไปเลยบ่ได้บ่ดามไม่
รถแต๊กๆน้อยเป็นรถไถ
แนวอื่นนี่แนวอื่นมันก็มันก็ดีเบิดแต่ว่า
ของเขามันเป็นอัน
หูนี่เขาจ่อมาจังซี่นะนี่หม่องบ่มักนี่
ต้องต้องเจาะเพิ่มเนาะครับ
เออมันมันมันตัวนี้มันมาใส่กระทะมันมาใส่กระทะหกหู
เออ
เออแต่ว่าดุมของเฮานี่สิใส่เป็นกระทะสี่สี่หูนะสี่หูร้อย
ต้องเจาะเพิ่ม สี่หูแตกๆ
ข้างหน้าเขา
แม่น
สมัยจะสี่หูนะครับ
จะมาตรงนี้เลย
แม่นนะสี่หูแต่ว่าอันนี้มันเฮ็ดมาหกนี่เพราะว่าเราเราไปใส่ยางใหม่นะ
มาแนวเนี่ย เอาหูใหญ่มาตัว
ครับ
เราไปใส่ยางอันนี้
ตัวตัวเต็มบัดนี่
อืมเราไปใส่ยางพวกนี้
มันต้องมาปาดเอาท่านตัวนอดมันเป็นตัวนั้นสีเอาไว้ ตัวฐานมัน
ตอนตอนนี้มันบ่แม่นนั่นบ่แม่นเข่ง
เราใส่ยางมัน
อืม
เบรกนี่ตอนนี้มันเข่งมันบักลูกเตะมันขึ้นอยู่ใน
เพียงลูกเตะ
เออ เออเข่งลูกเตะเบรกมันสิอยู่ใน
เบรกมันสิอยู่ในที่ตัวผีตัวเบรก
เบรกมันสิอยู่ใน เบรกสิอยู่ใน
เข่งเบรกมันต้องเข่ง
เดี๋ยวจะดื้อออกไม่บัดน่ะ
อืมสวยอีหลี
อยู่นี่แบบบักดอน
บ่นี่ก็ขึ้นไป
ครับ
มันเฮ็ด
นั่งเยี่ยมได้เด้อ
ครับนี่มี เพิ่มโอ้โชคนะครับโชคตัวหนึ่ง
ครับเป็นโชค เป็นโชคอัพตัวหนึ่ง เป็นโชคอัพแล้วก็ ตัวคันนี้ก็สิ ใส่ตัวเหยียบนี่ สำหรับ
ตัวซอยเลี้ยว
เลี้ยว
อ๋ออัน
กำเลี้ยวซอยเลี้ยว
ซอยซอยเลี้ยวล้อหลังเนี่ยนะครับ
เออ
คือถ้าใส่ซอยเลี้ยวนี่ จากจากวงกว้างจังซี่นี่มันก็สิแคบลง
ครับ
สามารถเลี้ยวได้สามร้อยหกสิบองศาเลย
อืม
ตัวซอยเลี้ยว ก็บ่ต้องไปใส่มือให้มันยากเอาใส่ตีนได้เหยียบกึบเลยคือระบบรถใหญ่คือคูโบต้าเลย
แต่แต่ว่าตัวนี้บังคับจะล้อหน้าเนาะครับ
ตัวนี้บังคับล้อหน้า
ล้อหน้า แต่ถ้าแม่นล้อหน้าเราก็บ่ต้องเหยียบหยังเพราะว่าบ่หน้าไป
ก็ได้คือกัน
ก็ได้
เลี้ยวเฉพาะล้อหน้าถ้าว่าต้องการอยากให้มันเลี้ยว
ครับล้อหน้า
แต่เลี้ยวแคบแบบเขาเลี้ยวว่าวิทย์
ได้หลายกว่านั้นนี่
เออ
น่ะนะ
ก็เหยียบตัวนั้นเพิ่มเข้าปั๊บ
มองเลี้ยวแคบเลี้ยวว่าวิทย์เขาเลี้ยวซอยมาอีก
เออเพราะว่าตัวนี้มัน
คือจังซี่จังซี่นี่
ครับ
หาพื้นที่จังซี่นี่ เหยียบปุ๊บนี่หักล้อหน้านี่หมุนจัดล้อ
ครับโอ้ถ้าถ้าเราเลี้ยวเลี้ยวแต่ล้อหน้ามันก็
เลี้ยวแต่ล้อหน้าเขาต้องได้โยก
มันมันก็เป็นรัศมีของตัวนี้ตีวงโค้งคล้ายๆ
แม่นแค่รัศมีของตัวนี้
บ้านต้นหลังสิซอย
มันต้องได้โยก
คล้ายๆ
เลี้ยวนะ
สองเที่ยว
รถอันนี้เขารถรถยนต์
อ่ารถยนต์
มันต้องใส่แต่ว่ารถแต๊กๆนี่ตัวนี้เวลาเหยียบตัวนี้มันสิหยุดเนาะครับตัวนี้มันสิหยุด
อ่า เหยียบล็อกปั๊บ หยุดแมน
อ่า
แล้วตัวนี้มันสิส่ายหมุน
อ่า
มันจะหยุดอีกข้าง
เข้า
บวกกับล้อหน้านี่
หนึง ต้องซอยเลี้ยว
ครับเพราะ
มันก็สิ
อีก
น่ะก็ใส่ไปนำกันนั่นล่ะ
อ่าใช่
แมน
แรกๆอาจจะเฮ็ด ฝึกแหน่เพราะว่ามันสองล้อเด้
แต่ว่ามันตี มันเป็นตีวง
ครับเคยขับแต่รถยนต์มันไปล้อหน้ามันก็จะตีวงโค้งกว้างแหน่เพราะว่า
เออฟังเนี่ย
ซ้ำรัศมีตัวนี้ที่ไป
เออตาลัสมีตัวนี้ไป
บัดเราตีเลี้ยวแบบเดี๋ยวเขาหมุนแล้วมันเลี้ยวว่าบิดเขาเหยียบตัวนี้ซอยมันแคบกว่าไม่อีก
นะ ครับ เออมันอาจจะแคบเพราะว่า
เพราะว่ามันล็อกล้อหางนึงไว้แล้วไว้
เอ็น ครับแม่นลองแล้วข้างนี้ข้างนี้มันก็ตีวงมาพี่ตัวนี้มันก็สิสิหยุด
บาดมันก็สิหมุนไปเลย
นั่นตัวนี้สิหยุด มันสีเดียวไปเลยมันเถอะแต่ว่าถ้าเลี้ยวตลอดหนาเขาอาจจะได้โยกได้หยังซั่นนะ
ครับ แม่น
แต่ว่าถ้าเลี้ยวตัวนี้ปั๊บนี่หมุนทีเดียวก็สิล่องคว้างรถเลย
โอ้ อืม อ๋อแต่ว่าเคยอั่นเฮ็ดแบบ ใช้ล้อหน้าแล้วมันมันตีวงโค้งไกลแล้วต้องโยกเนาะเพราะว่า
มันไกลมันไกลมันไกล
เพราะว่าตัวนี้มันมันก็มันก็หักเท่านี้มันก็แล้วแต่
เออมันก็หักมันสิมันก็สิหักได้หน่อย
อ่ะมันก็ อ่าแม่น
คือกันกับเขา
มันได้หน่อย
คล้ายๆกับพวงมาลัยรถใหญ่
กำ
แม่นครับ
เฮานี่ล่ะ
มันได้หน่อย
นี่คือกันกับเขากำตัวนี้
อ่าตัวนี้มันวงแคบแม่น
ดี
วงแคบกว่ากัน
นี่สมมติว่าเขาเข้าใจให้นะนั่นว่านี่
ครับแม่น ครับ
เขากำใส่เออเรื่องแค่แซงขาเดียว
เขาเข้าใจให้นะปั๊บนี่
ครับ
เดินมาปั๊บนี่เหยียบทางซ้ายปั๊บแม่นว่า
ครับ
ล้อซ้ายก็สิหยุดพร้อมกับหักพวงมาลัยนี่มันก็สิเวทเข้าไปเลย
หยุด อืม
เออแต่ว่าถ้าเขาเลี้ยวธรรมดาเขาอาจจะได้โยกไกลแน่ได้โค้งได้หยังไกลอย่างนั้นนะ
ครับ ครับโยกแน่
ใส่แบบสะดวกเลย
ทำห้องขี่รถที่แตะมันกำเลี้ยวน่ะกำ
ครับ
เออเออ
เลี้ยวน่ะ
เป็นเป็นกำเลี้ยวปกติเออได้ครับละ
ขี่รถที่แต่กำเลี้ยว
แต่ว่าเราสายกำเลี้ยวแต่ว่าเขา
เออมาซอยเลี้ยวตัวนี้เป็นตัวซอยเลี้ยวมัน
ซอยเลี้ยว
ให้มันสามารถเลี้ยวเลี้ยวได้หลายขึ้นอีกวงแคบเลี้ยวเข้ามาอีก
แต่ว่าม้วนนี่มันเห็นกันลงนี่มันยังแรงมันดึงขึ้นจังซี่มัน
เออแรง ตัวคือกัน
แนวมันคือจังขึ้นเรื่องไปเบิดขั้นเนาะมันจะตาขึ้นเสียงดังตับตับตับ
ตัดขึ้น ตัดขึ้นปัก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 
เดี๋ยวว่า
อ่ะอยู่บ้านผักบุ้งนะครับใครสนใจก็ติดต่อ
ว้าวนี่ก็อันนั้นก็
อ่ะสั่ง
เฮ็ดให้ได้
ว้าวนี่ก็
ฝีมือ
ไปเฮ็ดให้ได้เฮ็ดให้ได้
ฮะ <laughs> เดี๋ยวสิประชาสัมพันธ์ให้ครับเพื่อผู้ใดสนใจ
เออ เออ
ราคาก็ พอพอดีพอฟังนะครับ
ราคาพอไปได้
สองหมื่นต้นๆก็พอดี
อ่าสองหมื่นต้นพอดี
ไผบ่อยากเดินตามก็มาใส่ระบบนั่ง
ครับ มีอุปกรณ์แบบใดก็เอามาแต่งได้เอามาเฮ็ดได้
อ่ะ นี่ครับบ้านผักบุ้งก็อยู่คำเขื่อนแก้วบ้านเฮานี่นะครับ
โอ้ดีดีดีเฮ็ดให้ได้นี่เฮ็ดบ่เป็นดีกว่านี่ มันเฮ็ดได้แต่